ดีค่ะเข้าครัวกันอีกแล้ว วันนี้เราไปตลาดมาซื้อของที่จะเตรียมทำเมนูหมี่ยำนะคะ นี่มีสองห่อไปเลย อันนี้มะขามเปียกจ้า เดี๋ยวลำดับแรกเราก็จะไปเก็บตะไคร้นะคะ โอ้ตัดตะไคร้ นี่ ขโมยขโมยตะไคร้ยาย อันนี้เชฟ เชฟ เชฟตัดตะไคร้นะคะ ได้มาแล้วก็เอามาหั่นค่ะ ล้างก่อนนะ แล้วก็มาหั่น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 ระวังมือนะคะ หั่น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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็เอามาตำ ตำ ตำค่ะ ตำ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  ตำไปเลย ตำไม่ต้องละเอียดมากนะ เสร็จแล้วก็ตัก จัดใส่จานไว้เลย ไว้ปรุงใส่หมี่ยำนะคะ ตักเลย ตัก ตักอีก ตักใส่จาน เออ ตักไป แล้วก็ผัก ล้างผักนะคะ ผักที่ได้มาก็ล้าง ล้างให้สะอาด อันนี้จะเป็นแบบเครื่องเคียงนะ ล้างให้สะอาดนะคะ นี่ถั่วงอก แล้วก็ล้าง แล้วก็ผักบุ้ง แตงกวา ถั่ว ต้นหอมผักชี แล้วเราก็เอามาหั่นนะคะ หั่น หั่นต้นหอม ต้นหอมผักชี อันนี้ใบผักอีตู่ แล้วก็ตะไคร้ที่ตำไว้ ผักชี ต้นหอม อันนี้จะเป็นปลาป่น อันนี้มะขามเปียก แล้วก็แช่หมี่ แล้วก็ผักที่ไว้เป็นเครื่องเคียงนะคะ อันนี้เราเอาหมี่ไปลวกนะคะ เอาเปิดไฟก่อน เอาหมี่ไปลวก หมี่ไปลวกก่อนจะยำ อ่ะ ใส่ลงไปเลย ลวกหมี่ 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 เสร็จแล้วก็มาใส่เครื่องยำนะคะ ต้นหอมผักชี ตะไคร้ ใส่เข้าไป นี่ใส่ไปเลย ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ ใส่ไปเลย ปลาป่น ขาดไม่ได้ต้องปลาป่นนะคะ หมี่ยำ ใส่ไปน้ำตาล ปรุงรสตามใจชอบ น้ำตาล ผักใส่ไปเลย แล้วก็ เอ่อ มะขามเปียกนะ มะขามเปียก ต้องใส่เยอะ อันนี้พริกแล้วแต่ความชอบของคนนะคะ ชอบเผ็ดมากใส่มาก แล้วก็ผงนัวค่ะ ใส่ไปเลย น้ำปลา ปรุงรสตามใจชอบ ยำ ยำยำไปเลยค่ะ อีกสักพักจะเปิดร้านแหละ ยำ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  ชิมและอร่อย ใส่จานพร้อมเสิร์ฟไปเลยค่ะ นี่ ใส่จานไปเลย หิวอ่ะ ใส่ผัก เครื่องเคียงของเรา ใส่ไปเลยค่ะ นี่ จากเชฟ ไม่พอ ทำเส้นวุ้นเส้นต่อนะคะ วุ้นเส้นเป็นลวก จานที่สอง เพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะอิ่ม ลวกเส้นค่ะ ยำเหมือนกัน จะเป็นวุ้นเส้น นะคะ นี่ เสร็จแล้ว ไปกินค่ะ วิธีกิน นี่ ผักต้องอย่างนี้นะคะ กรุบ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  หืม อร่อยจังเลย นี่ ถั่วงอกก็อร่อย หวาน บ๊ายบาย ไปทำกินกัน